สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายน ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มา ดูกันค่ะว่าชาวราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Strength The High Priestess Seven of Swords 7 ดาบ Five of Wands 5 ไม้เท้า แล้วก็ The Magician คืออะไรอ่ะ <laughs> เมษ มันเกิดอะไรขึ้นจากการที่แบบว่า เอ๊ะเราว่าเราได้อะ เราว่าเราเอาอยู่อะไรเงี้ยสูญเสียการควบคุมเหรอหรือยังไงหรือพยายามที่จะฝืน บังคับหรือแบบ เรียกอะไรวะขัดขืนความรู้สึกตัวเองอะ ไปทำอะไรมาคะเมษไอ้สาวสุกว่า ช่วงที่ผ่านมาคุณเจอกับสภาวะที่แบบค่อนข้างอึดอัดเนาะทั้งๆที่คุณ ตัวคุณก็มั่นใจว่าตัวคุณเองน่าจะจัดการได้น่าจะทำมันได้ดีน่าจะแบบเฮ้ยเราว่าเราแบบ คิดได้เรารอบรู้เราแบบสามารถจัดการปัญหาหรือในเรื่องของความสัมพันธ์เราว่าเรา ทำได้อะคือคุณมีความมั่นใจ <coughs> ความมั่นใจอะนะแต่พอเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมีเรื่องขัดแย้งขึ้นมีการทะเลาะขึ้นมันกลับกลายเป็นว่า บางทีก็สูญเสียการควบคุมเหมือนกันแต่ก็พยายามที่จะทำให้มันอยู่ ในการควบคุมของตัวเองอยู่นะคือไอ้รู้สึกว่าคุณไปเจอกับอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคหรือตัวคุณเองไปทำอะไรบางอย่างที่ไม่โอเคกับคนอื่นหรือเปล่าคือมันเหมือนแบบ ทำอะไรแบบ ปิดบังอะ ไม่ได้มีการเปิดเผยแอบทำอะไรบางอย่างแต่ตัวเองก็แบบว่า เหมือนพยายามซ่อนความรู้สึกอะ เก็บอารมณ์เก็บอาการบอกใครไม่ได้หรือคุณไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่แบบว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถบอกใครได้ด้วยแล้วตัวเองก็รู้สึกฝืนๆเหมือนกัน แต่ตัวเองก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับจิตใจหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเลยเกิดความสัมพันธ์ที่ ดูมีความ ไม่เข้าใจอ่ะ อาจจะเกิดการทะเลาะหรือเกิดการขัดแย้ง กับความสัมพันธ์อ่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ซึ่ง มันได้แต่เก็บไว้ข้างในอะค่ะ คุณไปมีความสัมพันธ์หรือไปรู้สึกอะไรกับใครโดยที่แบบว่าไม่สามารถบอกได้ไหมแล้วก็แบบว่า แต่คุณก็ไม่ชอบให้ เขาคนนั้นมาแสดงอิทธิฤทธิ์มาควบคุมคุณอะ คุณต้องเป็นคนควบคุมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดความแบบเฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้ เราต้องเธอต้องฟังเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจเพราะว่าอีกฝ่ายนึงอาจจะไม่ได้แบบ เป็นสิงโตให้คุณกอดตลอด อะไรแบบเนี้ยไอ้สาวก็ฟีลเนี้ย แต่ก็บอกใครไม่ได้เพราะว่าอะไรมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะ ซีดเลยนะ ไหนดูซิ คนที่ชาวราศีเมษนึกถึงอะค่ะในช่วงที่ผ่านมา เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกัน The Chariot Nine of Cups ค่ะ9ถ้วย Four of Swords 4ดาบ Six of Cups 6ถ้วยแล้วก็ Ace of Pentacles 1เหรียญ คนที่ชาวราศีเมษนึกถึงก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เคยรู้จักกันเคยคุยกันหรือแบบ ทำความรู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้วก็แบบว่า วนกลับมาคุยกันใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งหรือก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณคุยกับคนที่เขาค่อนข้างมีความเป็นเด็กกว่าหรือนิสัยเด็กกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้มีความที่แตกต่างจากคุณนะไอ้สมมติว่าคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติด้วยก็ได้หรือแบบ คนที่เขามีความคิดที่ไม่เหมือนคุณคือคุณความต้องการของคุณอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตัวเขาเองก็มีความต้องการในแบบของเขาอีกแบบหนึ่งซึ่ง มันต่างกันนะคะมันต้องใช้การจูน การปรับเข้าหากันเพื่อให้มัน ตรงไปในความสัมพันธ์หรือเป้าหมาย ที่ต้องการ ไอ้แต่ว่าตัวเขาเอง มีความนิ่งนะในช่วงที่ผ่านมามีความนิ่งคิดนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะ ไอ้สาวตัวเขาเองถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นเด็กถึงแม้ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะอายุน้อยกว่าก็จริงแต่ คนคนนี้ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ง่ายๆเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มาเล่นๆไอ้สาวว่าเขาต้องการ อะไรบางอย่างที่ชัดเจนแล้ว มันโอเคกับเขาอ่ะ การเป็นหนึ่งเหรียญคือการที่มีความสัมพันธ์ที่จริงจัง มันต้องไม่ได้มาเล่นๆน่ะมันไม่ได้มาแบบมาหายหายดีวะมันต้องแบบ มันต้องชัดเจนว่าเฮ้ยกูกับมึงเป็นอะไรกันกูคุยกันทุกวันเนี่ยคืออะไร คือเป็นแค่เพื่อนเหรอหรือเป็นอะไรเป็นแค่รุ่นน้องรุ่นพี่หรือยังไงเฮ้ยใช่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ นิดนึงอ่ะ คือถ้าคุยกันในระดับนี้ถ้าคุยกันในข้อความแบบนี้เฮ้ยมันไม่ใช่สถานะนั้นไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความขยี้นิดนึงคือแบบ สิ่งที่เขาต้องการคือความสัมพันธ์ที่มันจริงจังไว้เฮ้ยคือซีเรียสอ่ะ ความที่มึงกับกูคบกันอ่ะคำว่าคบอ่ะกูก็อยากได้ซึ่งแบบมันต้องมีสถานะนิดนึง อะไรแบบเนี้ยคือ เขาไม่ต้องการความรักที่มันแบบ เก้าถ้วยที่แบบว่า ลันลาไปมาได้หมดหรือ เหงาเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่อ่ะ เอ๊ะเหงาเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นไม่ใช่สิมันต้องหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาขอโทษนะคะ คือแบบ คนคนนี้เขานิ่งอะค่ะเพราะว่า เขานิ่งเพื่อคิดอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตัวเขาเองไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่ เล่นๆหรือแบบมีความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราวหรือแบบว่าคุยกันเพื่อให้รู้สึกดีแล้วพอแบบ จะไปไหนก็ไปแล้วแบบคิดถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคุยก็ได้อะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์อะไรที่มันแบบนั้นอะนะเขาต้องการอะไรที่ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงให้เกียรติเขานิดนึงอะไรแบบเนี้ย ดูสู้กันอยู่นะดูงัดๆกันอยู่เดี๋ยวเขาดูในข่าวว่า สถานการณ์ความรักของชาวราศีเมษนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 เป็นอย่างไร The Moon Ace of Swords นะคะ8ดาบ Ace of Swords 1ดาบ Ten of Pentacles ค่ะ10เหรียญ The Emperor สำหรับนะคะชาวราศีเมษ ไอ้สาวสุกว่าที่ผ่านมาเนาะคุณเจอแต่กับความสัมพันธ์ที่มัน ดูเยอะแยะมันดูแบบ มันดูเหมือนยังไม่โผล่ขึ้นมา แบบชัดเจนอะนะมันเลยทำให้แบบว่าที่ผ่านมาคุณก็จะมีความแบบ ใช้ชีวิตแบบงงๆอะ คือมันจะสุขไหมมันก็ไม่สุขความสัมพันธ์แม่งไม่โอเคด้วยมันก็เครียดไหมมันก็เครียดแต่ถามว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะ แก้หมดไหมแม่งยังแก้ไม่หมดเลยมีอะไรคาราคาซังกันอยู่ ทำอะไรแล้วแบบไม่บอกแล้วก็ไม่มาเคลียร์ด้วยว่าไอ้สิ่งนั้นคืออะไรหรือแบบปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออย่างนี้อย่างนี้ ทำความเข้าใจกันไหมอะไรอย่างงี้ไม่มี คือแบบ อย่างนี้ คือราศีเมษก็คือเมษคือความเป็นเมษนะความแบบ ความใหญ่อะค่ะความใหญ่ความโตความแบบเฮ้ยเราต้องเป็นผู้นำเฮ้ยเราต้องเป็น leader นิดนึงแบบเอ้ยเราต้องเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์เท่านั้นคือ จะมาให้เราแบบ คุกเข่าแล้วแบบเฮ้ยเธอนั่งลงแล้วจับมือแล้วแบบเฮ้ยเธอฟังเรานะอะไรเงี้ยไม่มี ไม่ใช่เมษค่ะอันนั้นเมษจินแดงคือแบบ มันจะทำให้คุณ หมองหม่นนะถ้าคุณจะยังเป็นอย่างเงี้ยคือไอ้สาวสึกว่าการที่ชาวราศีเมษ มีความแบบ มีความโตหรือมีความที่แบบว่าความต้องการอะไรที่แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบการที่คุณถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกอะ แต่คุณก็ไม่บอกอะเขาเรียกอะไรวะ มีอะไรที่เครียดมีอะไรที่สะสมข้างในหรือ อะไรที่มันแบบควรที่จะแก้ไขอะ คุณกลับเก็บไว้อะ แต่โชว์ character ออกมาว่าแบบโอ้โห กูทำได้หมดกูโอเคกูแบบ เฮ้ยกูจัดการได้อะไรแบบเนี้ยไอ้สาวรู้สึกว่าคุณจะเป็นอย่างเงี้ยคือในช่วงเดือนสิงหาคมนะ ไอ้สาวว่า ไอ้ปัญหาต่างๆหรือไอ้ความคิดต่างๆที่ทำให้คุณมีความกังวลอะและยังเก็บไว้อยู่อะ ไอ้สาวว่ามันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือคุณจะได้รับการตัดสินใจอะไรบางอย่างขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเหมือนมันจะได้เคลียร์ แบบชัดๆได้เคลียร์ในแบบที่ กังวลมานานอะแต่ก็คง keep character ว่าแบบว่าเฮ้ยปกติดีอะไรเงี้ย ไอ้สาวว่า คือถ้าชาวราศีเมษมีความสัมพันธ์ที่จริงจังอะไรอยู่แล้วนะ แต่แบบไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่แบบว่าเหมือนมันจะรู้สึกอะ ถ้าคนที่คุณถามถึงตอนนี้เป็นคน ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้แต่คุณมีคนของคุณอยู่แล้ว ไอ้สาวสกว่าคุณจะตัดสินใจที่จะแบบ จบเรื่องอะไรแบบเนี้ยความคลุมเครือความไม่ชัดเจนหรืออะไรปัญหาต่างๆที่มันยังคงยืดเยื้อ แล้วแบบ พยายามคิดว่าจะแก้ไงแต่สาวคุณจะตัดสินใจได้บางทีคุณอาจจะเลือกคนที่คุณต้องจริงจัง คุณอาจจะต้องเลือกคนที่แบบว่า มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว หรือถ้าขั้นสุดนั่นคือถ้าคุณมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วคุณก็ต้องเลือกเขาอะ ครอบครัว ความ เป็น family มันต้องมาก่อนนะแต่ถ้าไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบว่า เขาเรียกอะไรถึงขั้นขนาดเนี้ยก็จะแบบว่าเหมือนตัดสินใจที่จะแบบว่า ว่าอยู่กับอีกคนนึงที่แบบว่า ชัดเจนกว่าอะไรแบบเนี้ยคือไอ้สาวว่าคุณไม่ได้คุยคนเดียว แต่มันต้องเลือกแล้วมันก็ต้องตัดสินใจในแบบนั้น ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีเมษนึกถึงอะค่ะสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนสิงหาคม 64 เป็นอย่างไร The Justice Ace of Cups กับ8ถ้วย King of Pentacles ราชาถือเหรียญ The Fool แล้วก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ สำหรับคนที่ชาวกอง ถุย คนที่ชาวราศีเมษนะคะ ถามถึงไอ้สาวว่า ฟังดีๆนะ ดวงนี้มันเป็นดวงทั่วไปนะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน ไอ้สาวว่าคนคนเนี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่เขา ต้องทำให้มันยุติธรรมและแหละในเรื่องของความสัมพันธ์ คนคนนี้ถึงแม้เขาจะ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะมีความนิ่งอะนะเพราะคนคนนี้ เขาเอง ต้องการความรักที่จริงจังและหนักแน่นและเขาเองก็เป็นคนที่รักในแบบที่ลงลึกนะถ้ารู้สึกอะไรกับใครเนี่ย ก็เต็มที่นะ แล้วตัวเขาเองก็คาดหวังเหมือนกันว่าความสัมพันธ์มันต้องดีดิความสัมพันธ์ที่ควรได้มันต้องเท่ากันปะวะเนี่ย The Justice อะคนคนนี้เขา แค่รู้สึกว่า ถ้าสิ่งที่เขาได้ความสัมพันธ์ที่เขาได้คนที่เขาจะมาแบบเขาเรียกอะไร หยิบยื่นความรู้สึกให้ ถ้ามันไม่ดีจริงหรือถ้ามันไม่เท่ากันหรือถ้าแบบว่า หล่อแหละไอ้สาวว่าเขาเลือกที่จะแบบแปด พูดดีๆแปดถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่เขารู้คุณค่าของตัวเขาเองค่ะว่า ความรักที่เขาควรได้อะมันควรอยู่ในรูปแบบไหนมันควรอยู่ในสถานะไหน คือเขาก็ไม่ได้โง่นะคะว่าแบบว่าการที่จะแบบ คุยกันแบบเนี้ย เพราะอย่างนี้ก็มีความสุขแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ เขาก็ King of Pentacles นะคะ เขาก็ไม่เบาคือเขาเรียกอะไรคุณค่าในตัวเขาเขารู้ตัว ว่าเขาอะ มีดีเขาเป็นคนดีและเขาก็ต้องการความสัมพันธ์ที่ดีในเมื่อเขาเป็นคนดีแล้วพยายามหยิบยื่นความสัมพันธ์ที่ดีให้แล้วแต่อีกฝั่งนึง กลับให้ความสัมพันธ์มาแค่แบบเด็กถือเหรียญอย่างเงี้ย มันเท่ากันปะล่ะ เท่าที่ไหนเท่ายังไงไหนเล่าสิแล้วไงมันไม่เท่าไงมันก็เลย ความยุติธรรมคืออะไรอยู่ตรงไหนนะในเมื่อไม่ยุติธรรม กูให้มึง10อะแต่มึงให้กูมาแค่แบบ2เนี่ยคืออะไรอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดความแบบมันไม่ยุติธรรม รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่โอเคคนคนนี้ก็เลยไอ้สาวว่าเขาเลือกที่จะแบบออกมา ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันมีแค่8ถ้วยที่แม่งแบบ ไม่เติมเต็มเขาอะ มันไม่เหมาะ มันไม่สม กับความต้องการของเขา สิ่งที่เขาทุ่มเทไปสิ่งที่เขาแบบแสดงความรู้สึกไปโอ้โหรักคนยากจะตายแล้วไงอะ พอรักปุ๊บแต่สิ่งที่ได้กลับคืนมามันแบบ มันเหมือนรถ10 ล้อกับจักรยานนะคะคือ คนละเรื่องเลยอะ เขาก็เลยเลือกที่จะไปเริ่มต้นกับความรัก ของเขาอะ เริ่มต้นกับตัวเองเริ่มต้นในแบบอิสระเริ่มต้นในแบบที่กูก็ใช้ชีวิตของกูก็ได้ ถ้าความรักที่มันมีให้ มันมาอยู่จึ้งนึงอะ ก็ได้ กูก็อยู่ของกูอะ กูก็จะชิลของกูก็ได้กูก็จะเปิดใจให้กับคนอื่นๆเขาเข้ามาก็ได้ปะวะ เพราะคนคนนี้รู้คุณค่าของตัวเขาเอง โอเคนะ ขอดูหน่อยค่ะ ราศีอะไรพูดดีๆ <laughs> ตีปากแม่ง ไพ่ยังบอกแนะนำอะไรชาวราศีเมษนะคะมาดูกัน Seven of Wands 7ไม้เท้า Three of Wands 3ไม้เท้า Seven of Swords 7ดาบ Let go No commitment Goddess of Earth Yes take action Meditation bring answer สำหรับนะคะชาวราศีเมษสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็ แนะนำกับคุณอะนะ ไอ้รู้สึกว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่คุณจะมีกับคนคนนี้ที่คุณรู้สึกอะมันมีความเป็น Goddess of Fire มีความเป็นไฟนิดนึงคือ ไอ้สาวว่ามันก็มีแรงดึงดูดถึงกันและกันอย่างสุดซึ้งเหมือนกันนะคือถ้าไม่ชอบก็ไม่คุยถ้าไม่รู้สึกก็ ไม่ได้ติดต่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะมัน เป็นความรู้สึกที่มันเจ็ดดาบอ่ะมันเหมือน มันแอบคุยมันแอบรู้สึกมันแบบว่าก็พยายามนะคือเฮ้ยเรารู้สึกดีมันรู้สึกกันมากนะแต่เหมือนมันบอกไม่ได้มันรู้สึกกันมากนะแต่แบบ มันยังไม่ชัดเจนสักทีอ่ะ ก็เลยงงๆว่ามันมากมากยังไงนะก็คือ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขา มันมากจริงนะอลิสามันไม่ใช่ว่าแบบว่าเราไม่รู้สึกอะไรกับเขาเลยก็ คุณลองนิ่งๆดูอะแล้วลองวัดระดับหรือลองคิด ถาม ตัวคุณเองไหมล่ะว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่คุณต้องเลือกจริงๆหรือสิ่งที่คุณต้องรู้สึกอะไรจริงๆอะมันคือใครมันคืออะไรยังไงความสัมพันธ์แบบไหนแล้วคนที่คุณรู้สึกอย่างเงี้ยอยู่อะแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมากนะมากจริงเหรอมันมากในรูปแบบไหนอะ มันมากแล้วทำไมมันถึงเป็นเจ็ดดาบมันมากแล้วทำไมมันถึงไม่ไปเป็นแบบ The Sun อะทำไมมันถึงไม่ success อะ เกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมันต้องมีสาเหตุอะค่ะ อยู่ตรงไหนแล้วไงต่อ คือดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเนาะ บางทีอะคุณอาจจะอยาก take action อะไรกับเขากับคนคนนี้บ้างอยากจะทำอะไรให้เขารู้แต่การ take action ของคุณเป็นการ take action ที่ จุดผลลัพธ์ของมันอะ มันได้คำตอบไหมอะ มีการรอคอยที่จะแบบว่าเฮ้ยอยากจะแบบเข้าไปคุยกับเขาใหม่อยากที่จะทักเขาใหม่อยากที่จะแบบ อยากให้เขารู้นะว่าเราแบบโอ้โห feeling มันเยอะอะ รักเธอยังอยากคุยกับเธอยังอยากติดต่อกับเธออยู่นะ แต่ take action เพื่ออะไรถ้าความสัมพันธ์แม่ง no commitment ไม่มีสถานะความสัมพันธ์แม่งไม่รู้แหมรู้แต่อะไรทั้งนั้นแต่อยากคุยจังเลยอะ แบบนี้ก็ต้องโดนแบบปิดกั้นน่ะไอ้สาวสุกว่า คุณจะเหนื่อย กับการที่คุณแบบก็อยากพยายามทำให้เขารู้ว่าอยากคุยนะ แต่จุดที่มันได้อะคือคุยเพื่ออะไรอะ คุยในแบบที่ไม่มีสถานะเหรอใครจะยอมรับอะ คือมันอาจจะมีนะคนที่ยอมรับแต่ยอมรับไม่ได้นานหรอกค่ะเพราะว่าทุกๆคนก็ต้องการความสัมพันธ์ที่ มันชัดเจนอะ ไม่งั้นมันเสียเวลาชีวิตนะบางทีอะ เราคอยอยาก take action แต่ ถ้า take action แล้วมัน no commitment มันไม่มีสถานะก็ ปล่อยไหมอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาแต่ถ้าคุณ treat เขาได้แค่เนี้ย คุณปล่อยเขาเถอะ ขอร้องคือมันเหมือนแบบ คุณดึงใครที่เขา มีค่า ไว้อะทั้งที่ตัวคุณไม่สามารถดูแลเขาได้ดีอะ ไม่เอานะคะอย่าทำแบบนั้นคือ ถ้าปลดปล่อยเขาไปได้ก็ปลดปล่อยเขาไปแล้วก็ เรื่องในสิ่งที่มันควรจะเป็นอะเรื่องในสิ่งที่มันถูกต้องเรื่องในสิ่งที่ มันเหมาะสมกับคุณ อย่าดูถูกคนคนนี้อย่าดูถูกคนที่แบบ รู้ค่ะว่าคุณยังรู้สึกกับเขาอยู่แต่ถ้า คุณดึงเขามาโดยที่คุณไม่มีอะไรให้เขากลับไปแบบดึงมางั้นๆอะดึงมานั่งเฉยๆแล้วเดี๋ยว แค่อยู่ข้างๆกูก็โอเคแล้วแต่คุณถามความรู้สึกเขาด้วยสิว่าเขารู้สึกไงสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรมันไม่ใช่การที่เขามานั่งเฉยๆหรือแบบ คุยกับคุณไปวันๆโดยที่แบบไม่รู้ว่าอนาคตคืออะไรอย่างเงี้ย มันดูถูกเกินไป ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะ สู้ๆนะคะ ขอดูหน่อยค่ะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคม64มาดูกัน พลูโตราศีพิจิก วีนัสราศีตุลแล้วก็แอเรียสราศีเมษ พิจิกตุลแล้วก็เมษโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย